ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับ ทักษิณ ชินวัตร ชีวิตและงานไม่ได้มีวางขายทั่วไปนะครับ ผมได้หนังสือเล่มนี้มาจาก ขอยืมท่านสุธรรมแสงประทุม และมีภาพที่หลายคนไม่เคยเห็นนะครับก็คือภาพตอน ท่านทักษิณ ชินวัตรบวชพระและเป็นนักเรียนมัธยมมงฟอร์ตครับ ผมได้เห็นภาพนี้ ที่ท่านบวชแล้วก็ตอนเป็นนักเรียนนี่ถือขนลุกน้ำตาซึมเลยนะครับ อยากให้ทุกท่านได้ชมด้วยเช่นกันครับ เริ่มเปิดขึ้นมาเลยนะครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ นี่ฮะไม่มีขายนะครับ นี่เป็นลายมือของท่านทักษิณเลยนะครับ ขอมอบหนังสือเล่มนี้แด่ สุธรรมแสงประทุม น้องรัก ไว้เป็นที่ระลึก ด้วยความรักและปรารถนาดี ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกห้า ที่สิงคโปร์ ทักษิณ ชินวัตรสวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ ยามเช้าวันอังคารที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เช้านี้มีแรงบันดาลใจ อยากจะ พูดถึงบุคคลท่านหนึ่งครับ ซึ่งเป็นบุคคลที่ ผลักดันประเทศไทยให้เดินไป ข้างหน้า เชนเปลี่ยนแปลงประเทศ ทำให้ประเทศทุกอย่างดีขึ้นครับ ภาพที่อยู่ตรงนี้ แฟนตรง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 หน้าของแฟนรายการทุกท่านและข้างๆผมเนี่ย ทราบไหมครับว่าเป็นภาพของใครครับ ขยายดูใหญ่ๆเลยเนี่ย กำลังติดโปสเตอร์หนังเลยกำลังติดโปสเตอร์หนัง <coughs> นี่คือ ท่านดอกเตอร์ทักษิณ ชินวัตรนะครับ ขณะที่ เริ่มทำธุรกิจภาพยนตร์นะครับ ติดโปสเตอร์ ที่หน้าโรงภาพยนตร์ราชวัตรรามา เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับลงมือทำเอง เพราะยังไม่มี เงินจ้างพนักงานมากนัก โรงหนังก็ต้องเช่าเขาครับนี่ฮะ นี่คือหนึ่งในธุรกิจ ที่ ท่านนายกทักษิณ ได้สร้างขึ้น หนังสือที่คุณอาสุธรรม แสงประทุมให้ผมยืมมานี่เป็นแรงบันดาลใจหลายอย่างนะครับ ทำให้ผม กลับมาย้อนคิดว่าเมื่อยี่สิบเกือบยี่สิบ ยี่สิบปีที่แล้วและอีกไม่กี่วัน ผมได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งครับชื่อจับเสือมือเปล่า ถอดรหัสทักษิณ เปลือยชีวิตบิลเกตทรัพย์สินทางปัญญาคือที่มาของสินทรัพย์ ท่านทักษิณพูดถึงเรื่องของ Brain Capital ครับ มัน ทุนสมองเนี่ยทุนปัญญาเนี่ย ซึ่ง คำถามถามว่าเออแล้วจริงๆผมเคยสัมภาษณ์ท่านนายกทักษิณด้วยนะครับ เมื่อ ผมเคยสัมภาษณ์ท่านนายกทักษิณเมื่อออกออกรายการวิทยุนะครับเมื่อวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับ เกี่ยวกับชีวิตการเป็น ผู้ประกอบการของท่าน ในหนังสือเล่มเนี่ยทำให้เราเห็น ในหนังสือที่คุณคุณอาสุธรรมให้ยืมมา ทำให้เราเห็นพัฒนาการของ ท่านทักษิณในแต่ละช่วง ของการทำธุรกิจนะครับ ผมเป็นคนเชียงใหม่ ท่านทักษิณก็เป็นคนเชียงใหม่เหมือนกัน ถามว่าท่านนายกทักษิณทำไมถึงต้องมาทำ ธุรกิจโรงหนังตอนนั้นในตอนนั้นนะครับ ก็ในหนังสือเล่มนี้ได้ได้ภาพประวัติศาสตร์ นี่ครับ ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็คือเป็นภาพที่ ครอบครัวของท่าน ทักษิณนะครับคุณพ่อ ได้ทำบุญเปิดโรงภาพยนตร์นะครับอันนี้อยู่ใน อยู่ในหน้า ทำบุญเปิดโรงภาพยนตร์ ก็เป็นโรงภาพยนตร์ที่ผมเคยดูสมัยเด็กๆเลยก็มีโรงภาพยนตร์ ศรีวิสาร กับชินทัศนีศรีวิสารกับชินทัศนีนะครับ ทำบุญเปิดโรงหนังนี่ไง นี่ก็เลยทำให้เรารู้ว่าอ๋อ ท่านทักษิณนี่ชอบธุรกิจคอนเทนต์นะธุรกิจคอนเทนต์ธุรกิจบันเทิง จากโรงหนังก็ไปทำ ยู เอ่อ ไอ บี ซี ใช่ไหมอันนี้ฮะ ทำบุญเปิดโรงโรงภาพยนตร์ โรงภาพยนตร์อีกโรงภาพยนตร์มีสองโรงภาพยนตร์นะครับก็คือ โรงภาพยนตร์ชินทัศนี คนเชียงใหม่หรือคนรุ่นหลังเนี่ยรู้จักไหม โรงภาพยนตร์ชินทัศนีอยู่ที่ไหน ผมเคยได้มีโอกาสไปชมนะครับ ไปดูหนังเรื่องอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละเป็นเด็กๆชินทัศนีเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับ สถานีรถไฟเลยสถานีรถไฟอยู่ถนนสันปะข่อยมั้ง ปัจจุบันไม่มีแล้วครับ นี่ฮะ <coughs> พูดง่ายคือใกล้ๆค่ายกาวิละด้วยนะครับใกล้สถานีรถไฟง่ายๆ เนี่ย แล้วก็ยังมี อีกแห่งหนึ่งนะครับอีกแห่งหนึ่งที่ ที่ เป็นโรง ภาพยนตร์ของ ในธุรกิจครอบครัวทั้งของท่านทักษิณก็คือ โรงภาพยนตร์ ศรีวิสาร อันนี้อยู่กลางเมืองเลย อยู่อยู่กลางเมืองอยู่ตรงถนนท่าแพนะฮะ อยู่ติดวัดบุพาบุพารามศรีวิสารนี่ผมจำได้ผมเคยไปดู เอ่อเรื่องศรีธนญชัยมั้ง ตอนที่คุณนิรุตติจันยาแสดง เชียงใหม่นี่มีธุรกิจโรงหนังหลายแห่งนะครับ อ่าทีนี้ก็จะมี ตั๋วหนังด้วยอ่าตั๋วหนังศรีวิสารครับนี่ฮะ โรงภาพยนตร์ศรีวิสารทำไมถึงชื่อศรีวิสารเขาไม่รู้นะอีกอันนี้ก็คือนี่ อีกภาพหนึ่ง ชินทัศนีครับ โอ้ใช้ตรงนั้นอ๋อตรงนั้นคือถนนเจริญเมืองนะนี่ชินทัศนีครับ ราคาหกบาท ตั๋วฉบับนี้ เมื่อวันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบสองครับเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยสิบสอง หรือห้าสิบสามปีที่ผ่านมา แสดงว่าครอบครัวของนายทักษิณนี้เป็นผู้ประกอบการมาก่อนนะครับ เป็นผู้ประกอบการทำสิ่งอะไรใหม่ๆมาก่อน <coughs> มีภาพนี้เป็นภาพที่ทำบุญเนาะ ตอนนี้ ท่านทักษิณ ก็น่าจะเป็นคนซ้ายมือสุด สมัยกำลังเรียนเตรียมทหารยืนข้างคุณพ่อนะฮะคุณพ่อบุญบุญพ่อเลิศชินวัตร <coughs> มีคำบอกเล่าของ ท่านนายกยิ่งลักษณ์นะ มีคำบอกเล่าของท่านนายกยิ่งลักษณ์ คำบอกเล่าของน้องสาวบอกว่า ยังจำได้ <laughs> เอาเป็นภาษาเหนือแล้วกันนะ ยังจำได้ตอนละอ่อน เคยไปช่วยแม่เก็บสตางค์ค่าฝากรถมอเตอร์ไซค์ที่มาดูหนัง ที่โรงหนังชินทัศนี ค่าฝากกันละสองบาท แม่เก็บใส่ห่อกระดาษ เพื่อรวบรวมส่งให้ลูกไปเรียนเมืองนอก บางครั้งต้องส่งเงินไปพร้อมกันหลายคน ถึงกับต้องเก็บเงิน ทั้งน้ำตา ลูกๆจึงรู้ว่า แม่ต้องลำบากอดทนแค่ไหน เพื่อจะคือว่าได้รู้ว่าลูกๆได้เรียนหนังสือ เอาเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับ ยังจำได้ว่าตอนเด็กๆแม่เคยช่วยเก็บเงิน ค่าฝากรถมอเตอร์ไซค์ที่มาดูหนังที่โรงหนังชินทัศนีค่าฝากรถคันละสองบาท แม่เก็บใส่ห่อกระดาษเพื่อรวบรวมส่งให้ลูกไปเรียนเมืองนอก บางครั้งต้องส่งพร้อมกันหลายๆคนถึงกับ ต้องเก็บเงินทั้งน้ำตาลูกๆจึงรู้ว่าแม่ต้องลำบากอดทนแค่ไหน เพื่อจะให้ลูกๆได้เรียนหนังสือสูงนะครับ นี่ครับ นี่คือที่มานะครับ มาดูภาพปิดโปสเตอร์นี่ครับโอ้โหภาพปิดโปสเตอร์เนี่ยภาพนี้คลาสสิกมากนะครับผมชอบนะ มีภาพอะไรล่ะถ้าดูจากตรงนี้นะครับมีโปสเตอร์หนังหลวงตา หลวงตานี้ลอตอกน่าจะแสดงนะครับ ท่านทักษิณเคยพูดถึงหนังเรื่องอะไรอ่ะบ้านทรายทองเนี่ย บ้านทรายทองนี่ความเป็นผู้ประกอบการของนายกทักษิณนะครับ มี อ่ะมาดูตรงใน ตรงในหนังสือก่อน มีในหนังสือ ที่บอกสายเลือดนักสู้ อ่ะสายเลือดนักสู้จากในหนังสือ จากในหนังสือทักษิณ ชินวัตรที่คุณอาสุธรรมให้ยืมมาเนี่ยนะครับ สายเลือดนักสู้ ดอกเตอร์ทักษิณเริ่มทำธุรกิจในขณะที่ยังรับ ราชการอยู่ การทำธุรกิจในช่วงแรกยังไม่ประสบความสำเร็จนัก แต่ด้วยความเป็นคนไม่ถอย จึงใช้ประสบการณ์ที่ถ่ายทอดจากพ่อ ที่ต้องมองการไกลมองให้ทะลุ ถึงแม้จะล้มเหลวบ้างแต่ก็ไม่เสียกำลังใจให้ใช้เป็นบทเรียน สร้างกำลังใจเพื่อก้าวไปสู่ความสำเร็จให้ได้ต้องถือว่าพลาดเป็นครู สำเร็จเป็นอาจารย์ด้วยมุมมองทางธุรกิจ ที่จะไม่ต่อสู้ในสงครามที่พ่ายแพ้ดังนั้น หลังจากเริ่มธุรกิจแรกก็คือผ้าไหม พอชินวัตรย่อมาจากพจมานย่านสุรวงศ์ ไม่นาน แต่ก็มองเห็นแนวโน้มจะไม่ประสบความสำเร็จก็เลิกกิจการหันไปทำธุรกิจภาพยนตร์ทันที ภาพยนตร์เรื่องแรกที่ลงทุน คือบ้านทรายทองมีนางเอกชื่อพจมาน นั่นคือความสำเร็จก้าวแรกก่อนจะสู่เป้าหมายทำให้เขาก้าวไกลยิ่งขึ้นครับ และในหนังสือ ที่ผมได้ เขียนถึงท่านนายกทักษิณนะครับ ในหนังสือจับเสือมือเปล่า เล่มนี้ ท่านทักษิณตอนที่ หลังจาก ที่อยู่ใน โลกของธุรกิจตอนที่ท่านล้มนะ ผมวิเคราะห์ท่านนายกทักษิณเรื่องของเมื่อเนี่ยอยู่ในหน้า สามสิบเอ็ดนะครับ เมื่อทักษิณ ชินวัตรจับเสือมือเปล่า จับเสือมือเปล่านี่หมายถึงว่าใช้ปัญญานะ ใช้ปัญญาจับเสือใช้ปัญญาหาเงินฮะ ภาวะโค้ดคำพูดนะครับ ภาวะจนตรอก เช่นนี้ เปรียบเสมือนผมกับภรรยาตกลงไป ในก้นเหวที่ลึกเหลือเกิน ไม่รู้ ว่าลึกเท่าไหร่แต่รู้ว่าลึกมาก เรารู้ว่าต้องใช้กำลังภายใน กำลังใจทุกอนู จากตัวเรา กอดกันให้กลมเกลียวแล้ว ร่วมกันออกแรงกระโดดขึ้นมาและเราต้องการให้พ้น เหวพ้นบ่อขึ้นมายืนบนดิน เท่านั้นไม่ได้คิดไปไกลกว่านี้ไม่เคยหวังร่ำรวยอะไร เลยในสุดผมเลือกที่จะหันต่อสู้ หันมาตั้งหลักใหม่ เพื่อหาหนทาง กระโดดจากก้นเหวนี่เป็นตอนหนึ่งของ เอ่อหนังสือทักษิณตาดูดาวเท้าติดดินนะครับพูดเรียกว่าพูดจากใจชายคนหนึ่งที่เคยเป็นหนี้ท่วมหัว นี่สำนวนผมเมื่อยี่สิบปีก่อนนะ นายกรัฐมนตรีของเราเข้าใจชีวิตในการเป็นหนี้จึงเข้าใจ ชีวิตนักธุรกิจเป็นอย่างดี ครับ <coughs> นี่ก็คือ เอ่อที่มาที่ไปว่าทำไมนายกทักษิณ มีต้นแบบในการทำธุรกิจนะครับแล้วก็ชีวิต ในการต่อสู้ทำธุรกิจภาพนี้เป็นภาพที่ ประทับใจนะหลายท่านก็คง ไม่เคยเห็นผมคิดว่าผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ผมก็เลยอยากจะ นำมาให้ทุกท่านได้ดูนะครับแล้วก็เมื่อวานอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อวานผมไปซื้อหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์มานะครับ หนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์มาอ่าน แล้วมีพูดถึงว่านายกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับแนะนำให้อ่านหนังสือ Economics Book ชื่อ Capital นะฮะทุนนิยมนะ ของโทมัส อ่าอะไร พิคิตตี้นะครับหนังสือเล่มนี้มีแปลเป็นภาษาไทยนะครับ รู้สึกได้รับรางวัลโนเบลด้วยนะหนังสือเล่มนี้ผู้เขียน ผมไม่เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์อ่านนะครับ ผมเคยตอนนี้ล่าสุดสำนักพิมพ์แสงดาวเขาพิมพ์นะ ผมไม่เชื่อนะ ถ้าพลเอก ประยุทธ์จะอ่านหนังสือ หนังสือเล่มนี้ความหนาขนาดนี้นะครับ ถ้าอ่านจริงประเทศต้องไม่ย่ำแย่ขนาดนี้ เป็นหนี้ยี่สิบล้านล้าน นี่ฮะ แต่ในทักษิณนี่แนะนำหนังสือของจริงนะครับอืม ไม่งั้นไม่สามารถทำธุรกิจฝ่าฟันได้เพราะว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันต้องใช้ ทั้งวิสัยทัศน์ใช้สติปัญญา ดูพฤติกรรมผู้บริโภคการทำการตลาด ตอบสนองณเวลานั้นทำยังไงโน้มน้าวให้มาใช้สินค้าและบริการ ก็อันนี้ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับก็อยากจะรีวิวให้แฟนรายการ ได้รับชม ในจุดเริ่มต้นของการ ทำธุรกิจของนายกทักษิณ ชินวัตร ให้ให้รู้ว่าที่มาที่ไปของการ เป็นเศรษฐี ระดับ billionaire เป็นพันพันล้านเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ย ก็มาจาก จุดเริ่มต้นเหล่านี้ เพราะนั้น การที่นายกทักษิณเนี่ยในเวลานั้นได้พยายามที่จะได้แปลง เรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาทรัพย์สินเป็นทุนเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ต้องควรจะมาอยู่ใน สังคมไทยนะครับ ผมอยากจะ มีโค้ดคำพูดหนึ่ง โค้ดคำพูดที่ ผมเคย ในหนังสือที่ผมเขียนเนี่ยแหละครับ ตอนนั้นท่านทักษิณไปพูดที่ไหน นี่ครับ นี่ท่านพูดเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะครับหนังสือเล่มนี้ยี่สิบปีที่แล้ว โลกยุคใหม่ เป็นโลกที่ใครก็พูด กันว่า เป็นสังคมฐานความรู้ แสดงว่าสินทรัพย์ที่จะขายกันต่อไปในอนาคต สัดส่วนของราคา ที่จะได้มาจากสมองมากกว่าวัตถุดิบและทักษะ ต้องเข้าใจตรงนี้ เพราะฉะนั้นต้องเอาสมอง มาเป็นตัวเพิ่มมูลค่า ให้กับสินค้า มากขึ้นเท่าไหร่จะได้เงิน มากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้น ความรู้ และปัญญาจึงเป็นหัวใจสำคัญ ของโลก ข้างหน้านี่ฮะท่านทักษิณพูดไว้ และนี่ก็คือเป็น แรงบันดาลใจ ให้ผมได้เขียนหนังสือเล่มนี้แหละครับเนี่ยเนี่ย ก็คือเนี่ยก็คือ สัดส่วนของราคา ที่จะได้มาจากมันสมองมากกว่าวัตถุดิบ แล้วก็มีโค้ดคำพูดนะครับของท่านทักษิณ ในการที่จะ <coughs> ทำทำธุรกิจนะทำธุรกิจ ที่ผมได้บันทึกไว้มาดูกันสักหน่อยนะครับ นี่ฮะ อยู่ในหน้าห้านะครับพันธุกรรม ของนายกทักษิณ พ่อ ได้พ่อจากไปโดยไม่ทิ้ง ทรัพย์สินเงินทองไว้ให้ ไม่มีกิจการใหญ่โตให้ลูกหลานสืบช่วงต่อ นี่ผมโค้ดคำพูดมานะครับว่า พันธุกรรมของนายกทักษิณที่ได้จากคุณพ่อนะ มีภาพสองภาพ <coughs> ที่น่าสนใจนะครับ เป็น ภาพชีวิตครอบครัวและความสำเร็จของท่านทักษิณนะครับ เป็นภาพที่ตอนรับกระบี่ โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับถ่ายกับคุณพ่อและคุณแม่นะครับ และอีกภาพหนึ่งก็ถ่ายกับ คุณพ่อ นะครับตอนไปส่งท่านนายกทักษิณไปเรียน ต่อต่างประเทศที่สหรัฐอเมริกานะครับ มาดูนะครับที่ ผมเขียนไว้ยี่สิบปีก่อนนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าภาพ หนังสือที่เขียนยี่สิบปีที่แล้วจะมาถูกโยง กับภาพในประวัติศาสตร์ ที่หนังสือทักษิณ ชินวัตรชีวิตและงานที่คุณอาสุธรรมแสงประทุมให้ยืมมาครับโหมันเป็นมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย โอเคนะครับอยู่หน้าสามสิบเจ็ดของตาดูดาวเท้าติดดินนะครับ พ่อจากไปโดยไม่ทิ้ง ทรัพย์สินเงินทองไว้ให้ ไม่มีกิจการใหญ่โต ให้ลูกหลาน สืบช่วงต่อเหลือไว้แต่มรดกทางความคิด และจิตวิญญาณ ซึ่งดูเหมือนผมจะได้รับมากกว่าใคร มรดกที่พ่อทิ้งไว้ผม อันที่จริงพ่อให้ผม มาตลอดเวลาที่ผมอยู่ข้างพ่อ แน่นอนเพราะ พ่อไม่ใช่คนช่างพูด แต่พ่อก็ปลูกฝังคุณสมบัติหลายอย่างที่ผมใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด สิ่งที่ล้ำค่ามากที่สุดก็คือ การต่อสู้ชีวิต ซึ่งพ่อสอนให้ผม ซึ่งพ่อสอนผมด้วยการให้ลงมือทำ นี่ในหน้าสามสิบเจ็ดตาดูดาวเท้าติดดินนะครับ ในหน้าสี่สิบครับ <coughs> แต่เหนือสิ่งอื่นใดผมสรุป ได้มั่นใจว่า มรดกจากพ่อที่ปรากฏอยู่ในตัวผมชัดเจนที่สุด นั่นคือแพทเทิร์นในการทำธุรกิจ หรือสไตล์ กล้าเสี่ยงกล้าลอง ชอบของใหม่ ทันสมัยและการทำงานด้วยจินตนาการ เพียงแต่ผมโชคดีกว่าตรงที่มีโอกาสเรียนสูง และมีกองหลัง คือภรรยาช่วยเก็บรายละเอียดให้ได้เท่านั้นเอง หน้าเก้าสิบเจ็ดนะครับ สายเลือด ด้วยสายเลือดนักธุรกิจ ด้วยมรดกจากพ่อในตัว ทำให้ผมสนใจ จะสร้างธุรกิจเอง แต่ทั้งเนื้อทั้งตัว กลับจากอเมริกา เหลือเงินเพียง สองแสนกับรถเบนซ์เก่าๆหนึ่งคันผมไม่กล้าคิดอะไรเกินกำลัง นี่คือจุดเริ่มต้นของ นายกทักษิณ ชินวัตร นะครับ ก็หวังว่า จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทยทุกคนในยามที่ทุกอย่าง มันกดดันไปหมด แต่สิ่งแน่นอนก็คือเราต้องหาองค์ความรู้ใหม่ๆนะครับใส่ลงไปใน สมองของเราความรู้จากการอ่านหนังสือจากการท่องอินเทอร์เน็ต จากการหาช่องว่างทางธุรกิจ นี่คือปัญญานะครับ ซึ่งพระพุทธเจ้าท่านก็เคย ตรัสไว้เนาะ นัตถิปัญญาสมาภาแสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ทรัพย์สินทางปัญญาคือที่มาของสินทรัพย์หนังสือเล่มนี้ <laughs> ไม่มีขายแล้วนะครับแค่รายการ เคยขึ้นอันดับหนึ่ง ศูนย์หนังสือจุฬา เมื่อมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหกแต่ ด้วยความ สะเพร่าของผมและการรีบในการทำธุรกิจช่วงนั้น เลย ต้องเก็บออกนะครับเพราะว่าพิมพ์ผิดครับศาลาพระเกี้ยว เป็นศาลาพระเกียวครับ แม่ผมบอกว่าลูกเก็บออกให้หมดเถอะแม่แม่อายเขา อย่างไรก็ตามนี่ก็เป็นความทรงจำที่ดีของผมนะครับ ว่าได้เขียนหนังสือ เล่มหนึ่งที่เกี่ยวกับนโยบายของรัฐบาลในช่วงนั้นนะครับทรัพย์สินทางปัญญา คือที่มา ของสินทรัพย์ครับ Knowledge Based Economy บริษัทไทยเวนเจอร์ ดอท คอม ขอบคุณ <coughs> ท่านนายกทักษิณนะครับ แรงบันดาลใจดีๆขอบคุณคุณอาสุธรรม แสงประทุมที่มอบหนังสือเล่มนี้ให้ยืมมา เพื่อให้ได้รีวิวให้คนไทยทั้งประเทศได้เห็น ที่เป็นตัวตนของนายกทักษิณ ในการ สร้างธุรกิจ และความมั่งคั่งให้กับชีวิต ซึ่งผมคิดว่า เป็นสิ่งเหล่านี้น่าจะเป็น ต้นแบบเป็นตำนานเป็นฮีโร่ เป็นโมเดล ให้กับทุกครอบครัว ในประเทศไทยได้มีกำลังใจครับ ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษสวัสดีครับ